สัมผัสบรรยากาศเดิมๆเนาะของคนเมืองนะครับ เนี่ยเปิ้นว่าอย่างเนาะเปิ้นก็เลยนี่เฮาชมรมเฮาก็เลย หันจุดนี้ก็เลยเนี่ยแปลงแปลงแปลงซุ้มที่เปิ้นเออ เออเออก็ ก็ อืม
สิบแหลมซาวแหลม บ่เต้าแหลมใบข้าว
สิบเล่าซาวเล่าบ่เต้าเล่าเดือนเกี๋ยง
สิบเสียงซาวเสียง บ่เต้าเสียงแมงว้าง
สิบจ๊างซาวจ๊างบ่เต้าจ๊างเอราวัณ
สิบวันซาววันตึงบ่เต้าวันนี
ข้อยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องชาวลาดกระบังของเฮากู้คนเลยนะครับ เข้าสู่งานขันโตกแคแสดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ครับ กับผมนายสุทธิรักษ์จันงาม นักศึกษาชั้นปีที่สอง คณะวิทยาศาสตร์ ชื่อเล่นชื่อหมีครับ
ส่วนน้องจื่อนางสาวปทุมพร มโนวรรณ เรียนคณะอุตสาหกรรมเกษตร จั้นปีที่สอง หรือจะฮ้องง่ายๆว่าผึ้งเจ้า
ครับผม วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกๆท่านนะครับ เข้าชมการแสดงขันโตกและ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวเหนือของเฮาแม่นก็พึ่ง
แม่นละเจ้า สำหรับงานขันโตกวันนี้ของเฮาก็จะเป็นการแสดงให้ชาวลาดกระบังได้รู้ถึงความเป็นชาวล้านนาของเฮาว่ามีการแสดงอะหยังพ่อง โดยชาวล้านนาของเฮาจะมีความอ่อนช้อย มากมายบ่ว่าจะเป็นการแสดงฟ้อนรำมี
ล่า
เออ มีการรำที่วันนี้ที่จะไม่เห็นก็คือมีฟ้อนเล็บ หรือว่าฟ้อนลำเปิงลำปาง มีฟ้อนดาบ และมีการแสดงฟ้อนรำอย่างอีกมากมาย และที่ตะการตามากกว่านั้นเราก็จะมีการแสดงที่พิเศษก็คือเล่นกับไฟ คือมีการแสดงหลายอย่างที่เกี่ยวกับไฟ ซึ่งแบบหลายท่านอาจจะบ่เคยหัน แต่อาจจะมาได้หันในงานวันนี้
ครับผมสำหรับ การเล่นไฟของเฮาตี้จะได้ชมต่อไปนี้บ่ใจ้ว่าใครจะใครเล่นก็เล่นได้นะครับ ต้องมีครูของทุกอย่างต้องมีครู ต้องมีการฝึกซ้อมแม่นก็ครับ
แม่นละเจ้า เราก็ได้การฝึกซ้อมมาอย่างเมินนานขนาด
ครับ
ใครที่อยากเข้าอยู่ชมรมเราจะต้องยะใดหา
สำหรับใครที่ต้องการเข้าชมรมชาวเหนือของเฮานะครับ เข้ามาศึกษาศิลปะวัฒนธรรมของชาวล้านนาอย่างหมู่เฮา ก็สามารถขึ้นไปได้ไปป้ากันได้นะครับ ที่ ตึกกิจกรรมนักศึกษาเนาะชั้นห้านะครับ ครับผม
อันเฮาสองคนก็ขอตั๋วไปก่อนนะเจ้า แล้วเดี๋ยวปะกันบนเวทีในงานขันโตกชมรมชาวเหนือประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจ้า
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณเจ้า
ฮักอายนั้นเกินกว่า ฮักอายนั้นยิ่งใหญ่ ฮักเกินกว่าสิ่งไหน โว้ จักรวาลชุบแป้งทอด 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 ถามอยู่ฮะถามอยู่ฮะถามจนวอจนวายฮักว่าบ่สนใจจะฮักเพราะอะหยัง อายก็บ่ฮู้บ่เข้าใจใครจะว่าจะได้จะฮักไปจนมันตายก็น้องคนเดียว แล้วมาบ่เดียวน้องเข้าใจ ฟังมาถามว่าฮักเต่าใด กายใจกายกำแล้วหา กายใจกายกำขนาดกายใจกายกำแล้วหา กายใจกายกำขนาด จักรวาลชุบแป้งทอด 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 จักรวาลชุบแป้งทอด
โหไอ้อุ้ยใจขนาดบ่ได้ปะหน้าใครสักคน
ทดสอบทดสอบ
มันว่าไปว่ามามันก็งอมมาละนะเนาะบ่มีใครฮื้ออู้ตอยอะอยู่คนเดียว
กึ๊ดไปกึ๊ดมาก็กึ๊ดเติงบ้านเฮาเนาะ อยากกลับไปบ้านเฮาขนาดละ มันอยู่คนเดียวมันง่อม มีคนอยู่เมืองเหนือเวียงเจียงไม่ดวงป่าฮือมาอยู่ในเมืองหลวงอู้จะได้ว่าจะดี
จะเอาสบายต้องมีสตางค์เป็นกองก่อนว่าเฮาใส่เงินใส่ทองรับรองว่าเฮามีศักดิ์มีสี
แบกดินแบกทรายดินไปดินมาหาตังปอดีเงินมือมีคนจังเงินมันดังในปัตตภี
เงินเจ้าป้อเงินคนทำมาหาเงินกันม่วนขนาด
เจ้าบอก มาได้จะใดอะอาย
ไอ้กับมาเตยหาน้องไง
จะไปจะมารถรามันก็ไวกว่ามือก็ ว่ากายรถติดแอร์ลองกอง
ถ้าอยากจะเฮรถเมล์ก็จะมันคนขึ้นไปขี่ได้เป็นพันยัดกันไปมาเป็นปลากระป๋อง
สะดวกสบายน้ำไฟเข้าไปถึงเพื่อนใจไปจะมีใบเตือนสิ้นเดือนมีคนมาเก็บเงินทอง
อืมทัวร์เจ้าแม่ทัวร์กระเป๋า ไปเลยจ่ายม่วนขนาด สาวสาวไอ้คนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอ้าย
ไปขายควายเฮียก่อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ขายควายได้เงินสามพัน แจ่มจันทร์ไอ้เหลือแต่งัวเขารู้กันทั่ว
ไปขายงัวเฮียก่อน
ขายหม้อ
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ขายงัวได้เจ็ดพันปลายเสียดายบ่ได้ไถนาน้องคงบ่ว่า
ไปขายนาเฮียก่อ
แล้วจะซ้อว่าหากินอย่างตั้งใดเนี่ย
น ย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
มือแล้วนะเอาแต่แก ขายนาสำเร็จเสร็จดี บ่มีแล้วเหลือแต่ตัวเขารู้กันทั่ว
ไปขายตัวเฮียก่อ
โอ้ว่าไปเรื่อยละ
นย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
หานี่เว้
ตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ย เฮ้ย อิดขนาดฮักกับน้องโบนี่
ก็ไอ้แบบมีสตางค์อะน้องก็แบบใครอยากแต่งอะ
เฮ้ย
ผม ขอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านเข้าสู่ งานขันโตแคแสด ลาดกระบังประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ผมชื่อนายสุทธิรักษ์จันงาม นักศึกษาชั้นปีที่สองคณะวิทยาศาสตร์ชื่อเล่นชื่อหมีครับ
ส่วนน้องจื่อปทุมพรมโนวันคณะอุตสาหกรรมเกษตรชั้นปีที่สองหรือจะฮ้องง่ายๆว่าพึ่งเจ้า
ครับผม
วันนี้นะเจ้าก็ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้าเข้ามานั่งกินของกินลำๆกันตังในนี่เลยนะเจ้าสำหรับคนที่ผ่านมาหน้างานนะเจ้าเขาจะต้องยะใดหาถึงจะได้ถ้าสำหรับคนที่มาคนเดียวคนที่บ่มีกู้นี่จะต้องยะใดหา
คนแบบมีกู้ใครได้ใครอยากมาหากู้เป็นสาวเหนือบ่าวเหนือ ก็สามารถเข้ามาได้ครับมีบัตรแยกขายคนเดียวมาคนเดียวก็คนละสี่สิบห้าบาทครับผม
เจ้า ก็ขอเจิญกินของกินลำๆกันก่อนนะเจ้าสำหรับท่านผู้ใดที่ขยักเข้า
ในครั้งนี้นะคะ เพื่อเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวล้านนา อาทิเช่น การตีกลองสะบัดชัย ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนดาบ ซึ่งเป็นการแสดงถึงวิถีชีวิตของชาวพื้นเมืองทางภาคเหนือ เป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานของชาวล้านนา ชมรมชาวเหนือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเผยแพร่ขนบธรรมเนียมและประเพณี และการศึกษาทางด้านวัฒนธรรม จึงได้จัดงานขันโตกแคแสดปี ห้าสี่ ขึ้น เพื่อให้นิสิตนักศึกษาภายในสถาบันและนอกสถาบันได้พบปะสังสรรค์ แลกเปลี่ยนทัศนคติในการร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมของชาวล้านนา และยังเป็นการสร้างความสามัคคีแก่นักศึกษาที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วย ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานขันโตกในครั้งนี้จะทำให้ทุกๆท่านได้สัมผัสถึงได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตและศิลปวัฒนธรรมของชาวล้านนา และได้รับความสุขกับการแสดงอาหารกับการแสดงอาหารของพวกเราในค่ำคืนนี้นะคะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับ พี่ พุทธสุพิศราศรีสถานด้วยครับ ในลำดับต่อไป ก็ขบวนแห่ขันโตกตัวนะครับ ซึ่งเป็นอาหารของชาวล้านนามาแต่โบราณ และเป็นที่ภูมิใจนักท่องเที่ยวทั่วทั้งโลก การจัดงานประเพณีกินข้าวแลงขันโตกที่ยากกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ได้มีการนำเอาศิลปวัฒนธรรมของชาวเหนือ ชาวล้านนา เข้ามาผสมผสาน เพื่อให้หอลำมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น เช่น มีการแสดงแสง สี เสียง การฟ้อน และการปล่อยโคมไฟ หรือการแสดงโชว์ไฟในเวลากลางคืน งามตระการตา เพิ่มสีสันให้แก่งานในค่ำคืนนี้นะครับ งานประเพณีต้อนรับแขกชาวเหนือขันโตก เป็นประเพณีที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยภาคเหนือ เป็นการอนุรักษ์วิถีชีวิตความเป็นอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมติดสืบมา จน การกินข้าวโตเป็นการสร้างบรรยากาศในการต้อนรับ ให้อบอุ่นและสร้างความประทับใจ แก่ผู้มาเยือนอย่างยากที่จะลืมเลือน ภาคเราเหนือในธรรมเนียมประเพณีงาน ของชาวเหนือที่มีมาแต่โบราณ มันก็ลืมแบบนี้สืบต่อไป ในภายภาคหน้า เพื่อสืบสานอนุรักษ์ความเป็นชาวไทยเหนือหรือชาวไทยล้านนา ให้ดำรง สืบไป